สำหรับ พี ที ที อี พี Teenergy ปีนี้ของเราจัดขึ้นมาเป็นปีที่ สิบ แล้วนะคะ เราอยากจะให้น้องๆเยาวชนเนี่ยมีพื้นที่ในการแสดงออกในการที่จะหานวัตกรรมหรือว่าแนวคิดที่จะช่วยกันดูแลปกป้องพิทักษ์ท้องทะเลไทยนะคะให้งดงามแล้วก็ยั่งยืนต่อไปค่ะโดยเรามีการจัดประกวด ปีในปีนี้นะคะแล้วก็อยากจะให้น้องๆร่วมส่งใบสมัครนะคะโดยเราเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมถึงวันที่ยี่สิบห้า ธันวาคมค่ะโครงการนี้เนี่ยก็จะไปตอบโจทย์ กลยุทธ์ทะเลเพื่อชีวิตของปตท.สผ.ด้วยนะคะภาพรวมของโครงการที่ผ่านมาก็ต้องตอบว่า ในใน ในการประกวด นวัตกรรมนะคะ ในเรื่องของการดูแลอนุรักษ์ทะเลของเราเนี่ยค่ะที่ผ่านมาเนี่ยเรามีโครงการสะสมที่น้องๆส่งมาทั้งสิ้นเนี่ยสองร้อยหกสิบโครงการนะคะซึ่ง บางโครงการเนี่ยก็ได้ถูกผลักดันแล้วก็นำไปเกิด เกิดการใช้ประโยชน์จริงนะคะปีนี้เนี่ยเราก็หวังว่าจะน้องๆเนี่ยก็จะมาเข้าร่วมนะคะแล้วก็ส่งนวัตกรรมเข้ามาประกวดกับเราเยอะๆนะคะเพื่อที่เราก็จะได้เฟ้นหานวัตกรรมที่เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็หาทางขับเคลื่อนแล้วก็สนับสนุนผลักดันให้เกิดเป็นชิ้นงานที่ใช้ได้จริงต่อไปอะค่ะค่ะจริงๆต้องบอกว่าเวลาเราพูดถึงวิกฤตท้องทะเลของประเทศไทยนะคะหลักๆเนี่ยที่เราเจอกันเนี่ยพบพบเจอกันได้ยินกันบ่อยๆก็เกี่ยวกับเรื่องวิกฤตของขยะทะเลนะนั่นก็เรื่องที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยก็คือผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศปะการังฟอกขาวหรือว่าหรือว่าการถดถอยของสัตว์ทะเลหายาก อีกอันนึงเนี่ยที่เราจะเจอก็คือว่า ในเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพที่มันลดลดถอยลงไปซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมีผลกระทบกับการเป็นอยู่ของของชุมชนรอบชายฝั่งทะเลด้วยอาจจะจับปลาได้น้อยลงหรือว่าการเอาไป จับทำการประมงเนี่ยฤดูกาลต่างๆเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปนะคะอันนี้ปตท.สผ.เนี่ยเรา เน้นในเรื่องของการดูแลอนุรักษ์พิทักษ์ทะเลนะคะเรามองว่าภารกิจหลักที่เราจะช่วยได้เนี่ยก็คือในเรื่องของการสนับสนุนแล้วก็ฟื้นฟูความหลากหลายทางชีวภาพ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ทำยังไงก็ได้ให้ช่วยเพิ่มพูน ให้ ชุมชนที่พึ่งพาอาศัยท้องทะเลโดยเฉพาะรอบชายฝั่งอ่าวไทยเนี่ยค่ะมีรายได้แล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะผ่านโครงการต่างๆของปตท.สผ.ค่ะนั้นก็อยากจะให้น้องๆลองไปศึกษาเพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่าโครงการที่ปตท.สผ.เราทำอยู่เนี่ยมีอะไรบ้างอาจจะไม่ใช่แค่โครงการของปตท.สผ.อย่างเดียวก็ได้อาจจะเป็นโครงการเครือข่ายพันธมิตรที่ปตท.สผ.เนี่ยมีความร่วมมืออยู่นะแล้วก็คิดโครงการหรือนวัตกรรมนวัตกรรมต่างๆขึ้นมานะคะชิ้นงานของน้องเนี่ยเราก็จะได้สามารถจะไปเชื่อมโยงแล้วก็ผลักดันให้เกิดชิ้นงานแล้วก็ไปตอบโจทย์ ในส่วนที่เป็นปัญหาต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น รางวัลในการประกวดก็จะมี ถ้าเกิด น้องๆที่ส่งผลงานเข้ามาประกวดนะคะก็จะมีธีมที่ที่เราบอกว่าเป็น protect preserve แล้วก็ provide นะคะ แต่ละส่วนเนี่ยเวลาที่น้องสมัครเข้ามาเนี่ยก็ให้ตัดสินใจให้แน่ๆนะคะว่าเราจะลงหมวดไหนนะคะ protect preserve หรือ provide นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะคัดเลือก ในแต่ละหมวดห้าทีมนะคะก็จะไปเข้ารอบชิงชนะเลิศนะคะรางวัลโดยรวมเนี่ยก็หนึ่งล้านห้าหมื่นบาทนะซึ่งอาจารย์ธรบอกว่าเยอะที่สุดในประเทศไทยไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่าไปถามอาจารย์ธรดูนะคะเป็นโครงการอนุรักษ์ทะเลนะคะที่ที่มีเงินรางวัลเนี่ยค่อนเยอะมากนะคะหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทเพราะว่าเราอยากจะจูงใจให้น้องๆเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราเยอะๆนะคะแล้วก็ในหนึ่งหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทเนี่ยก็จะมีส่วนที่เราอยากจะผลักดันให้น้องๆผลิตชิ้นงานที่เอามาใช้ได้จริงด้วยค่ะ คาดหวังว่าจะให้น้องๆส่งกันเข้ามาเยอะๆเพราะอย่างที่บอกเนี่ยเราเชื่อว่าพลังของทุกคนที่เป็นพลังเล็กๆอ่ะรวมกันก็จะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะเป็นพลังของพลังเนาะก็จะทำให้เกิดความยั่งยืนของท้องทะเลไทยได้แล้วเราก็เชื่อว่า ด้วย รูปแบบของของการประกวดของเราเนี่ยที่เราไม่ได้เน้นแค่ว่าประกวดแล้วจบเนาะเรายังมีเวิร์กช็อป เสริมเพิ่มพูนความรู้ของน้องในเรื่องของความรู้ในเรื่องของการทำการทำโครงงานนะคะในเรื่องของการทำ presentation เทคนิคการสื่อสารแล้วก็จะมีที่ปรึกษาของเราเนี่ยให้คำแนะนำด้วยนะคะแล้วก็ยังได้มีโอกาสได้ไป เยี่ยมชมศูนย์เทคโนโลยีและนวัตกรรมของปตท.สผ.ที่จังหวัดระยองด้วย สองวันหนึ่งคืนนะคะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะเราดูแลเรื่องการเดินทางให้หมดเลย เกณฑ์ในการพิจารณาเหรอคะมีมีสี่มีสี่เกณฑ์นะคะเกณฑ์เกณฑ์ที่หนึ่งเนี่ยเราดูว่าโครงการที่น้องๆส่งมาต้องมีความสอดคล้องกับปตท.สผ.หรือเครือข่ายพันธมิตรของเราเพื่อที่เราจะได้ผลักดันให้เกิดชิ้นงานเอาไปใช้ได้จริง อันที่สองเนี่ย เราเรา เกณฑ์ของเราเราเราดูในเรื่องของความเป็นไปได้ในการนำไปใช้งานด้วยนะคะอันที่สามเนี่ยเป็นในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะคะแล้วอันที่สี่เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ ผลกระทบเชิงบวกที่สามารถจะวัดได้จริงนะไม่ว่าจะเป็น ชุมชนสิ่งแวดล้อมมีรายได้ที่ดีขึ้นนะคะ สิ่งแวดล้อม เป็นการแก้ไขผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆคืออยากให้ผลกระทบเชิงบวกนั้นเนี่ยสามารถเกณฑ์ได้ด้วยปีนี้เราให้เกณฑ์เกณฑ์ในส่วนที่ ในเรื่องของความสอดคล้องกับงานที่ปตท.สผ.ทำแล้วก็เครือข่ายทำก่อนก่อนหน้านี้เกณฑ์อาจจะมีเวทที่แตกต่างกันปีนี้เราจะให้เวทในเรื่องของความสอดคล้องกับองค์กร อันนี้ก็เราก็กำลังมองอยู่ว่าถ้า ถ้าเกิด น้องๆมีผลงานที่มันสอดคล้องกับองค์กรหรือสอดคล้องกับ สิ่งที่เครือข่ายพันธมิตรของเราทำเนี่ยเราก็พร้อมที่จะผลักดัน ให้เกิดชิ้นงานนั้นจริงนะเพราะเราก็เชื่อว่าไอเดียดีๆของน้องๆอ่ะทุกๆไอเดียเนี่ย มันไม่ควรจะอยู่แค่กระดาษเนาะมันควรจะออกเป็นชิ้นงานที่ทำได้จริงใช้ได้จริงแล้วก็วัดผลได้ ถ้าน้องๆสนใจที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ก็จะบอกว่าเรามีเวลาช่วงรับสมัครอะค่ะ ก็คือตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวานะคะ ตั้งแต่วันนี้เลยเรามีเวลาอีก สาม เดือนนะคะ ให้น้องๆรวมตัวกันนะคะ อาจจะเป็นสายวิทย์หรือน้องที่ไม่ใช่สายวิทย์ก็ได้นะคะ ทุกคนก็มีโอกาสที่จะมีแนวคิดดีๆ แล้วก็สร้างนวัตกรรมเพื่อช่วยทะเลไทยของเราได้ทั้งหมดนะคะ ก็ให้น้องๆลองไปศึกษาหาข้อมูลนะคะว่าเอ๊ะเราจะมี passion แบบไหน เราจะนำเสนอนวัตกรรมแบบไหนนะคะ แล้วก็ส่ง ชิ้นงานของน้องเนี่ยเข้ามาประกวดนะคะ โดยช่องทางของเราเนี่ยก็คือผ่านทาง Facebook นะคะ พี ที ที อี พี ซี เอส อาร์ นะคะ ในนั้นเนี่ยก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ให้น้องเราไปค้นหา แล้วถ้าเกิดไม่ไม่ยังไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้าใจว่ามีช่องทางที่จะมาถามเพิ่มเติมได้ผ่านทาง Facebook ของเรานะคะ ก็ เราก็เป็นกำลังใจนะคะลุ้นแล้วก็รอน้องๆทุกคนนะคะ อยากจะให้มาร่วมโครงการดีๆกับปตท.สผ.ด้วยอะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ